ดูพี่น้อง นี่นี่นี่ วันนี้มาเก็บเห็ด เข้าป่า เพิ่งจะมีโอกาสวันนี้แหละ ได้เข้าป่าพี่น้องเอ้ย นี่ พาพี่น้องมาดูนี่ เก็บเห็ด จ้า เขามาหาเห็ดเราก็ไม่มีโอกาสได้มากับเขา ได้มาช่วงนี้ ได้มาถ่ายให้พี่น้องดู อยากมาตั้งแต่นานแล้วแหละ แต่ไม่ได้มาจักที บ้านเราก็อุดมสมบูรณ์อยู่ เห็ดแดง เห็ดแดง แกงแซ่บ ป่าเราอุดมสมบูรณ์ดีจ้ะพี่น้องจ๋า โปรดช่วยกันดูแลรักษาป่าเด้อเนอะ อย่าตัดไม้ทำลายป่า จะได้มีอาหารกิน แหลกหมด พาหลานมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย ฮะ ค่อยๆดู ค่อยๆหาไป ไม่ต้องรีบเรา นี่ โอ้ย งาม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  งามจริงๆ งามจริงๆ แม่ยอดหญิงของพี่ พี่น้องเอ้ย
เดินไม่ถึงเด้อ
มาก็
อุ้มก็อุ้มไม่รอด
นี่
ได้ไอ้น้อยๆอย่างนั้นแหละ เราเอาไปลวกแล้วก็แซ่
ใช่ เอาไว้กินยามมันบ่มี คนเริ่มมาแล้ว โอ้ย หมาน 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 นั่งยิ้มเลยใช่ไหม นั่งยิ้มรอเลยใช่ไหม โอ้ย เข้าป่าแล้วก็มีความสุข โอ้ย มีความสุขจริงๆ เนี่ย โอ้ย คือมาหมานแท้เนาะ หลานฉัน หลานฉันทำไมหมานแท้
นี่มาดูเห็ดงาม
ไหนๆ ไปดู ไปดูพี่น้อง โอ้ ดูหลาน โอ้ เออ นี่แหละ เห็ดนี่แหละหลาน โอเค อู้ นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ เก็บ เก็บ
เก็บเลย เก็บเลย
เอา เก็บสิ
นี่จะเก็บ
นี่พี่น้องเอ้ย นี่ อู้ นี่แหละ เห็ดแซ่บนี่
เห็ดงาม
งามๆ เลยดูสิ อือหือ โอ้ย ใส่ตะกร้าละเด้อ <laughs> หลานคนหา หน้าคนเอาใส่ตะกร้าพี่น้อง
เอาเลย เอาเลย
อันนี้เสียแล้ว
ทำไมนี่ได้
โอ้ย ดู โอ้ย ไหนโชว์หน่อยหลาน โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวไปดูตะกร้าเขาสิ นี่แหละความสุขพี่น้องเอ๋ย โอ้โห แล้วทำไมมันกองอย่างนี้ล่ะ ทีเดียวใช่ไหมนี่
ทีเดียว
โอ้โห ดูพี่น้องดู อ่ะ ดูก่อน โอ้โห
นี่ ให้มา
โอ้โห ถ่ายเอา อ่ะ เก็บ เก็บ
มันบอกว่าให้มาถ่ายเอา
อือหือ นี่มีแต่เห็ดสวยๆ เลย โอ้ ป่าเองนี่อุดมสมบูรณ์นะไหม โอ้ กี่ดอกนะ นับเอ๊ะ
สาม สี่
ห้า โอ้ พลิกก้อนหินออกเอ๊ะ
หก
หก แตกอีก
เจ็ด
โอ้
แปดดอก
โอ้ เออ ได้อย่างงี้ไปเนาะ โอ้สุดยอด
ได้เหมือน
สุดยอด สุดยอด จริงให้วันนี้มาสองคนหลาน อือหือ อุ้ย อันนี้เห็ดยาง ไม่เอา กินได้อยู่แต่ไม่เอา สวยเลือกได้
หมูงัวนี่
สายเบิ่งแน่ สายเบิ่ง
นี่ นี่ นี่
อ่ะ เก็บ เก็บเลย
นี่ นี่
พี่น้องเอ้ย ม่วนจริงๆ มื้อนี้ เบิ่ง เบิ่งดอกนี่
แน่
โอ้ย
เก็บเลย เก็บเลย
โอ้ย ดอกเดียวอิ่ม พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้
ข้างหลังก็มี
ลาวมาจากไหนวะ
ตา จ้ะ มาเรียวตายับ
ม่วน ม่วน ม่วน
โอ้ย นี่
ม่วนอีหลี
นี่
ดอกใหญ่ๆ
นี่ เอ้ย นี่ นี่ นี่
ละออ ละออเหม็น อาเซียนพี่น้อง
ข้างหลังนี่ดอก
อาเซียน อาเซียนพี่น้อง อาเซียน ยัง นี่เก็บดอก
ข้างหลังน่ะ
ไหน
มันขาวๆ หน่อยๆ เห็ดสิ
ไม่เห็นเลย ใบไม้ หลานหลอกพี่น้องเอ้ย หลานหลอก
หลอกจะไหน นั่นน่ะ เห็ด
อ๋อ เห็ดจริงๆ ด้วย <laughs> ดอกใหญ่มาก
ดอกน้อย ฉันมองว่าเขาขาวๆ หน่อยๆ ไม่ใช่เห็ด
<laughs>
นี่ นี่ ต้องมาดูตรงนี้
โอ้ ใช่ อันเนี้ยเป็นแบบเยอะจริงๆ
อันนี้นี่ครอบครัวเห็ด
อันนี้ของแท้ อ่ะ เก็บ เก็บด้วย หนูได้ตรงตะกร้าดู หนูเหยียบแล้วหนูน่ะดู
โอ้ มันแห้งแล้ว
อ่ะ แห้งแล้วก็เอาได้ มันแข็งอยู่ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหลานเก็บเห็ดหมด <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ